เขากำลังจะถูกสร้างเป็นซีรีส์กับนิยายเรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีนะคะ ตัวซีรีส์เนี่ยจะ on air กับทาง GMMTV มีการประกาศ line up ไปเรียบร้อยแล้วนะคะนำแสดงโดยน้องลุกแล้วก็น้องมิกนั่นเองค่ะ
cast เป๊ะมากพี่หลินตอนเห็นคืออุ๊ยเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะ
จริง อืมเนี่ยแหละพี่จิถูกต้องประธานรุธถูกต้องนะคะก็สำหรับนิยายเรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีนะคะ
ใช่ ใช่
เป็นผลงานการเขียนของคุณซินดีอาร์นั่นเอง เป็นนิยายแนว coming of age นะคะ เขาจะมีความแฟนตาซีนิดๆเนาะเพราะว่ามีเรื่องของการย้อนเวลาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลายคนถามว่านิยายเรื่องนี้เป็นแนวอะไร ซึ่งแจ่มใสของเราเนี่ยโปรโมทไปอย่างหนักหน่วงว่าเป็นแนว feel good นะคะ
ใช
แต่ว่า
่
นักอ่านหลายคนแฟนคลับหลายท่านนะคะ ไปดูตามโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็อาจจะเห็น spoil วับวับแวมแวมหลายส่วนนะคะ แล้วก็บอกว่าอุ๊ยขมหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าอืม
อันนี้แบบสับขาหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งเราต้องมายืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ได้สับขาหลอกนะ เรื่องนี้ feel good mood ดีจริงๆนะคะ จะเป็น feel good ในแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ใช่